สวัสดีครับ โอ้โห Yaya ครับผม
ค่ะพี่ณเดชน์
อากาศมันช่างดีกันอะไรอย่างนี้ครับ พี่รู้สึกว่าเราทำงานกันมาเหนื่อยๆนะครับผมพี่ว่าเราต้องหาเวลาพักผ่อน ไปเที่ยวกันดีกว่า
อืม
พี่รู้สึกว่าพี่อยากไปเที่ยวอะไรรู้ไหมพี่อยากไปเที่ยว สิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับไอ้ย่าพี่รู้สึกว่ามันน่าพิศวง
โอ้โห
มันท้าทาย มันน่ากลัว มันน่าค้นหา มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะไปสัมผัสกับมัน สี่สิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับผม yaya
พี่ณเดชน์คะพี่ณเดชน์เล่นใหญ่ซะขนาดนี้ yaya จะไม่ยอมค่ะ
อ่ะเอาสิ
เห็นด้วยเห็นด้วยค่ะ yaya จะคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องไปเที่ยวกันแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปแพ็คกระเป๋ากันเลยดีกว่าค่ะโอ๊ยเอ๊ะแต่ว่าแป๊บนึงนะคะเราต้องแบบว่าจองทัวร์หรือว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
อ่ะ ไม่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 ต้องเลยครับไอ้ย่าครับผมง่ายเดียวนะถ้าจะไปนะครับผมไม่ต้องไปหาที่ไหนไม่ต้องไปหาตั๋วไม่ต้องไปจองทัวร์
อ้าว
อยู่ที่นี่แล้ว
จริงเหรอคะ
เพราะว่าตอนนี้นะ Lay's นะครับเขาผลิตรสชาติมาสี่รสชาติใหม่เลย ที่คุณจะได้กินแล้วก็ไปสัมผัสกับสี่สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเพียงแค่โหวตรสชาติที่ชอบ
ว้าว
พูดแล้วอยากไปกันไหมครับ
อยาก
อยากไปถ้างั้นเรามาเริ่มที่นี่กันเลยดีกว่า
ที่ไหนคะพี่ณเดชน์
นี่เลย
นี่เล
นี่
ย
English Ham Mustard
ว้า
อือหือโอ้ยยากอยากให้ย่าชิม
ว วิ่งกลิ่น ให้ยาชิมนะคะ อืม
อร่อยไหมครับ
อืม so good
โอ้โห ฝรั่งเลยว่ะ
อืม ทำให้ย่านึกถึงสโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษเลยค่ะพี่ณเดชน์
โอ้โหอยากไปเหมือนกันอยากไปเหมือนกัน
เอ๊ะแต่ว่าเราต้องทำอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ยากไม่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 ยากเหมือนกันครับไม่ยากครับผมเพียงแค่นี้ครับผมเข้าไปที่ Facebook นะฮะของ Lay's Thailand นะครับแล้วก็ กดโหวตเลย
ขอโทษขอโทษ
นี่ กดเข้าไปแล้วนั่นไง ทีนี้เราก็ไปโซนที่ได้แล้วครับเดี๋ยวครับไปกันเลย ว่าแบบนี้ง่ายกว่านะครับ เฮ้ย
ว้าว
เขาอยากกินเหรอย่า
เขาดูเศร้ามากเลยค่ะพี่
อยากกินจริงๆเหรอครับ
อยากกินค่ะเขาพูดไทยได้ด้วย
ถ้างั้น เราก็ไม่ผิดที่จะแบ่งปันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ้าว
ว้าวอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมาก งั้นให้เลย
สุดยอดค่ะพี่ณเดชน์
นี่แค่ที่แรกนะครับผมที่อังกฤษนะครับผม
ใช่ค่ะ
เรามีอีกที่หนึ่งนะครับแต่ย่าครับ อยากไปที่ไหน
ต้องต้องที่นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะย่าเล็งมานานแล้วค่ะ
อันไหนเอ่ย
นี่เลยค่ะกุ้งมังกรซอส เอ็กโอ ค่ะ
โอ้โหซอสเอ็กโซด้วยกุ้งมังกรด้วย
ใช่ค่ะพี่ย่าอยากไป The Great Wall of China
เออแบบอะไรนะ
The Great Wall of China
เอ่ออะไรเหรอครับเอฟอไชน่าเนี่ยฮะ
กำแพงเมืองจีนไงคะ
โอ้โหกำแพงเมืองจีนนี่ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่เลยค่ะพี่ณเดชน์แต่ว่า
กินเลไปด้วยเดินกำแพงเมืองจีนไปด้วย โอ้โหอร่อยเลยกินกินกินด้วยได้ไหม อร่อยอย่างนี้
รีบหมดรีบรีบหมดดีกว่าค่ะ
ต้องกดกดดีกว่า เล่นเยอะไปนะผมอะ มาแล้ว
นี่ค่ะ
นี่เลยกำแพงเมืองจีน ว้าว นี่จะไม่ที่เขาเรียกว่าผีกองไฟ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทำได้ป่ะคะ ย่าว่าเราไปกินกับพี่ดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ อยากกินใช่ไหมคะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะงั้นย่าให้ทั้งซองเลยดีกว่าค่ะ โอ้ขอดูมีความสุขนะคะ พี่ณเดชน์คะ เอ้า
เจ็บเจ็บตรงนี้เจ็บ
พี่ณเดชน์หายไปไหนอะคะ
ตรงนี้ด้วยจ้ะอ๋อไม่นาน
โอ้โห แหม เห็นสาวๆสวยๆก็ไปเต้นใหญ่เลยนะ งอนดีกว่า เชอะ เอาไงดี เอาไงดีคะ ไปเที่ยวที่อิตาลีดีไหมคะ นี่เลยค่ะ อ๋อ Italian Supreme Cheese อืม
เสียงนกเสียงกา
ย่าต้องรีบ ย่าต้องรีบกดโหวตแล้วค่ะทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ได้ยินใช่ไหมเสียงนกเสียงกา
ไปแล้ว โว้ยไปแล้ว
อืม เพลินเพลิน อ้าวอ้าวยาย่า yaya หายไปไหนครับไม่นะ yaya หายไปไหน ไม่รู้ หรือว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง เอาล่ะไปถามคนไทยดีกว่า ฮะ yaya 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 อยู่ไหน มีใครรู้ไหมครับว่า yaya อยู่ไหนครับ อยู่อยู่ไหนนะ อิตาลีเหรอ โอ้ย ที่แท้งอนผมหนีไปอิตาลีไปโคลอสเซียมนี่เอง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องหาวิธีตามไปแล้วแหละกับนี่เลย นี่ Italian Supreme Cheese ตามไปก่อนนะแต่ว่ากดโหวตก่อนนี่ ฮึบ ไปแล้วนะแล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย Yaya Yaya อย่าโอ้ย
เร็วๆสิคะเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะ ตัวใหญ่มากเลย หน้าตาก็ดีด้วย ช่วยหน่อยสิว่าผมควรจะใช้ดาบหรือว่าใช้เลซองนี้ เลซองนี้ใช่ไหม Italian Supreme Cheese ใช่ไหม เอาอยู่ใช่ไหม ได้ งั้นเจอนี่เลยละกันโอ้ย
ๆอุ้ยปล่อยอร่อย
หยุดเลย
ได้กันไหม
แลกกัน วิลเลอร์อ่ะ
ก็ดีนะ
Yaya ครับผม yaya เป็นไงบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่าทำร้าย yaya หรือเปล่า
เจ็บมากเลยค่ะ
yaya ครับผม อย่างอนพี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะง้อด้วยกันพาไปที่นี่ครับ พีระมิดชิเชนอิซ่าที่เม็กซิโก
เอ๊ะหรือว่า
ไปกันเลย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ นี่เลยนะฮะไก่ย่างซอสพริกเม็กซิกัน อยากกินแล้วใช่ไหม
อืม อืม
ไปกันเลย
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะวนวนวนไปด้วยเดินไปด้วย
หมดหมดหมดด้วยหมดด้วย ไม่ได้ไป
เดี๋ยวไม่ได้ไปถูกต้อง
ไปแล้ว นั่นเป็นวิธีการวัดระดับน้ำของคนสมัยก่อน
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะ
เฮ้ย เขากำลังตำโมจิหรือเปล่าไอ้ย่า
ใช่ค่ะพี่เม็กซิโกเขากินโมจิกันค่ะ อุ้ยเขาตีหลังกันแล้ว
โอ้ เป็นวิธีการบูชายัญ
บินได้ด้วย
ยอดจริง เฮ้ย โอ้โห ฮะอะไร
อ๋อไป
ไปด้วยไปด้วยเหรอ
ไปตรงนี้เหรอคะ
ไปด้วย
อุ้ยเขาก็ใจดีนะคะพี่
ใจดีครับ
ไปไปตามค่ะ
ไม่หลับตา ฮะ ฮะ ฮะ
ว้าว
เขาเป็นใครอ่ะ จับมันจับจับจับมัน เฮีย เฮ้ย เอาไงดี พี่ว่า วิธีนี้วิธีเดียวนั้นแหละ เฮ้ย เอา รอดตายแล้ว
รอดตายแล้วค่ะพี่ณเดชน์
เฮ้ย
เราเราให้เขาทั้งสองเลยไหมคะ
เฮ้ยเขามีอะไรมาให้เราด้วยยะ
เจ้าหญิง
ไม่เอาเหรอเอาเอาอะไรสิข้ามอบให้เจ้า ใช่
เอาพี่ได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ถ่ายรูปด้วยดีกว่า
พี่ไม่ไหว
เผื่อจะได้โพสต์ลงใน Lay's ไทยแลนด์ด้วย วันนี้มันต้องหน้าให้หนาเฮ้ย นี่ยิงลูก
เขาบอกว่าเร็วๆหนัก
<laughs> สุดยอด
เจ๋งมาก
ให้เราคืนด้วย โอ้โหยากครับ
พี่ได้สนุกมากเลยค่ะเราไปเที่ยวอีกรอบไหมคะ
สนุกจริงๆได้เลยครับผม
ไว้ไว้วันหลังไว้วันหลังไปเที่ยวกันใหม่
ได้เลยได้เลยเห็นไหมครับง่ายแค่นี้เองครับคุณก็ได้ไปสัมผัสกับสี่สิ่งมหัศจรรย์ของโลกแล้วกับ Lay's นี่เองครับผม
ใช่ค่ะ
ง่ายๆครับโหวตกันมาเยอะนะครับโหวตไม่จำกัดยิ่งโหวตมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากครับผม
ใช่
อืม
ต้องรีบโหวตเลยนะคะ
ใช่มีอะไรบ้างนะ อังกฤษ
อ่า
จีน
นี่ไงนี่ไง
อังกฤษอังกฤษอังกฤษ อังกฤษ เมืองจีน อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
อิตาลีค่ะ
อิตาลีแล้วก็ เม็กซิโก
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดง Lay's เปิดซองท่องโลกมหัศจรรย์นะครับ กับ Nadech Kugimiya และ Yaya อุรัสยา ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงทุกท่านด้วย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ตื่นตาต้องหาอีกคนหนึ่ง
ครับผม
นี่ yaya ต้องหาผู้หญิงอ่าเพราะจะได้นอนห้องเดียวกับ yaya
ใช่
นะสุดท้ายก็นอนห้องเดียวกับณเดชน์อ่า
โอเค
เอ๊ะทำไมณเดชน์ทำหน้าอย่างนั้น หนูก็ทำหน้าเล่นละครไปก่อน อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกนี้ต้องดีใจแน่นอน yaya รู้สึกไงบ้างกับแคมเปญนี้
ดีใจ ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเลทุ่มเทมากๆเลยค่ะเพราะว่า
ครับ เนาะ
ไปเอ่อหนึ่งคนใช่ไหมคะสามารถพาเพื่อนไปตั้งสามคน
ใช่ ใช่
ซึ่งมันน่าตื่นเต้นมากย่ายังอยากไปเลยค่ะ
ใช่คือบางทีเราไปคนเดียวอ้าวเราก็เหงาเราก็ไม่อยากไปแต่ถ้าไปกับเพื่อนอีกสามคนรวมเป็นสี่คนโอ้โห
นั่นแหละแล้วอยู่ไหนนะครับเพื่อนเรา
เพลิน เพื่อนเราอยู่ไหนเดี๋ยวเราได้เรียกเข้ามาแน่นอนเออแต่ตอนนี้เนี่ยสงสารผู้บริหาร
โอเค
นั่งนั่งอยู่แล้วแดดก็ไม่เลียไปทางนู้นเลยนะฮะนี่แดดไปแล้ว
แดดไปฝนมานี่เรื่องใหญ่นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะทีนี้คุยต่อทำยังไงล่ะที่เราจะได้ร่วมกับแคมเปญนี้ณเดชน์
ไม่ไม่ยากเลยครับไม่ยากนะ
ครับ
เข้าไปนะครับที่ Lay's Thailand นะครับผมใน Facebook นะแล้วก็มีวิธีหนึ่งเด็กกี้
ครับ แล้ว นั่นคือ
นั่นคือ
การโทร
การโทร
ในระบบเอ เอสนั่นเองนะฮะซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่คุณนะฮะกดโหวตนะครับรสชาติที่คุณชอบตามด้วยหมายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับแล้วโทรออกนะฮะแค่กดดอกจันสองศูนย์สองดอกจันผ่านระบบ
ครับผม
เอ เอส นั่นเองนะครับคือยิ่งโหวตมากเนี่ยยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมาก
ครับ
ตอนนี้ที่บอกว่าหนึ่ง สอง สามเราหาคนหนึ่งดีกว่า
ได้ครับ
นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการสุ่มเลือกผู้โชคดีนะครับถ่ายภาพกับรสชาติที่ชอบนะฮะที่ซุ้มประตูสี่สิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้านบนแล้วนะฮะและตอนนี้เนี่ยเราได้ผู้โชคดีทั้งสี่คนที่เลือกมาจากสี่รสชาติแล้วนะครับท่านแรกนะฮะจากเลงลิชแฮมมัสตาร์ดนะฮะจากโซนเฮชประเทศอังกฤษนะครับได้แก่อันนี้เป็นชื่อ ไอ จี ของเขานะฮะ
ครับผม
กอยานิสา
กอยา
กอยานิสา กอยานิสาอยู่ไหม ขึ้นมาเลยครับได้ ถ่ายภาพ กับณเดชน์และญาญ่าบางครั้งเขาอาจจะไม่รู้ตัวนะเธอภาษาภาษาอังกฤษสิลูกกอรินิเซอร์
ยันนิสา
ลูก
ไม่ได้
ยกมือลูก มีมือไหมอยู่ไหมอยู่ไหนครับ อ่ะคนที่สองต่อก่อน เดี๋ยวให้เขาหาก่อน คนที่สองจาก Lay's กุ้งมังกรผัดซอส เอ็กซ์ โอ จากกำแพงเมืองจีนได้แก่นิธินันท์คุกไก่
นิธินันกุ๊กไก
อ่ากอยานิสาหนูไปห้องน้ำเหรอลูก
่ มาแล้ว
อ่ามาขึ้นมาก่อนเลย